มันเข้าแบบนี้พ่อสีออกมาแบบนี้เลยครับรอบแรกว่าเราพูดสี
สามยอดอุดรธานีสวัสดีค่ะ
เพราะว่าเรา
วันนี้นะคะวันที่ สี่ กรกฎาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
มันเปลี่ยนแกน
ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านนะคะ ลูกค้าจากบึงกาฬเอาเครื่องมาซ่อมนะคะ
รอบ
ค่ะ ซ่อมนะคะมีจัดหัวสีจัด หัวสีงานหนักนะคะ เข้าระบบแซมสามนะคะ ตอนนี้เป็นเปลี่ยนแกนนะคะ พร้อมลูกปืน แล้วก็ตะแกรงขัดข้าวนะคะ หน้าแปลนแซมสาม มีชุดล็อกตะแกรงเรียบร้อยนะคะ พร้อมทั้ง เปลี่ยนชุดฟันบดนะคะ เปลี่ยนพัดลมบดนะคะ ลูกค้าเอาเครื่องสีนะคะ เข้ามาทำที่ร้านค่ะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังเทสระบบนะคะ พร้อมช่างนะคะ ปรับแต่งเครื่องนะคะ ให้เสถียรนะคะ ระบบร่อนนะคะ และแนะนำวิธีการใช้งานหัวสี หน้าแปลนแซมสามนะคะ
อันว่าเม็ดเขามันมันออกว่าพี่มันกับว่ามีแมันว่า ถ้าเม็ดเขามันออกมันออกมาคือคือตอนเขาบ่ทันได้แต่งนะครับเขามันสิโป่งออกมาเลยนี่ถ้าเขาสิ แต่ว่าเขาจะไปปิดหัวนี่นะครับมันเป็นระบบนี่ เพราะว่าทั้งทั้งมันลงเร็วอยู่แต่ว่าทั้งทั้งใจว่ามีเม็ดเขา เขาเพิ่มนะเขาเพิ่มการเงินคือว่าต้องบอกเลย บอกว่าสาย สายบอกสายเนี่ยเนี่ยที่ เขา โอ้ยที่ว่าจะบอกเลยเขาอยู่ เขาเขาไม่สายสาย แต่ว่าสายเนี่ยมันหมุนนี่คือมากมากเออ เขาก็เร่งทางจากเขาเลยล่างเขาหาว่าคือ เขาเร่ง
เม็ดข้าวลูกค้านะคะ ค่อนข้างลีบนะคะ ช่างแนะนำให้สีเป็นสองรอบนะคะ
เขามาเร่ง
เพื่อข้าวเม็ดสวย
เขามาเร่ง
แต่ว่าหากข้าวนะคะ ที่ว่าเม็ดเม็ดเต็มนะคะ เม็ดสวย เครื่อง
เร่งให้มัน
หัวสีระบบแซมสามนะคะ สามารถสีได้รอบเดียวได้เลยค่ะ
แล้ว เอามา
ตอนนี้ก็คือปรับหมุนเล่นได้เลยนะคะ
เดี๋ยวมัน ดูโมเล่ที่ว่าตัว
วิธีการปรับหน้าแปลนแซมสามนะคะ เราจะ ปล่อยให้ข้าวเดินลงเต็มลำก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆหมุนขวามือนะคะ เพื่อปรับ ระดับการสีข้าวนะคะ ค่อยๆหมุนขวามือแล้วก็ดูการเปลี่ยนแปลงก่อนนะคะ หากข้าวลงมาแล้วมี อุ่นๆนะคะ ไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ ก็คือสามารถล็อกน็อตหางปลานะคะ ใช้ได้เลย จัดเข้าหัวสีงานหนักนะคะ ลูกค้าต้องปล่อยข้าวให้เต็ม ให้เต็มหัวสีก่อนนะคะ จึงปรับ หน้าแปลนปรับลงมานะคะถ้า ระบบข้างบนนะคะ ปรับ ปล่อยข้าวลงมาไม่เต็มนะคะ จะทำให้ ข้าวหักนะคะ
นี่เอามาก่อนเขาไม่ได้ก่อน หอมปลา อันนี้ต้องสีเป็นสองรอบหรือเปล่า ใช่ ไม่หอมอ่ะ เพราะว่าคัน คันมันเนี่ย เดินว่ามันโมกมันจะปิดละ มันปิดไว้ก่อนมันจะลงละ
ติดแล้ว
ต้องปิด ต้องปิดแล้ว แล้ว